สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นแห่งความหมายในจักรวาลเดือนนี้ ในขณะที่บางราศีกำลังเดินบนแสงทองของพลังจากดาวพฤหัสบดี ก็มีอีก3ราศีที่จักรวาลกำลังหยิบกระจกบานใหญ่ มาสะท้อนให้พวกเขามองลึกเข้าไปในตัวเอง ราศีกันย์ ดาวพฤหัสบดีทำมุมฉากหรือมุม 90 องศากับคุณในภพหน้าที่การงาน แรงกดดันจากเป้าหมาย หรือสายตาผู้ใหญ่ อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องแบกภูเขาทั้งลูก แต่เชื่อเถอะ นี่คือเวทีแห่งการเติบโตที่แท้จริง เพียงแค่คุณจัดระบบ จัดลำดับความสำคัญ และไม่ฝืนตัวเองเกินไป ราศีมีน ดาวพฤหัสบดี ฉายแสงจ้า ในภพบ้านและรากฐาน ในขณะที่ดาวเสาร์และดาวเนปจูนยังจับมือกันอยู่ในราศีคุณ จิตใจของคุณอาจรู้สึกคลุมเครือ อ่อนไหว หรืออ่อนล้า บ้านอาจไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยเหมือนเดิม แต่การซ่อมแซมภายในบ้าน บางครั้งเริ่มจากการซ่อมหัวใจของผู้อยู่ก่อน ชาวราศีธนูเดือนนี้มีสัญญาณพิเศษจากฟากฟ้าส่งมาเตือนด้วยความปรารถนาดี อย่าแปลกใจนะคะว่าคุณมีความโชคดีแล้วทำไมยังต้องมีเรื่องที่ต้องระวังด้วย ก็เพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้ ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในภพปัตตนิ นั่นหมายถึงพลังจากผู้อื่น จะส่งอิทธิพลอย่างเข้มข้น คุณอาจรู้สึกว่ามีโอกาส มีผู้สนับสนุน มีข้อเสนอ หรือแม้แต่ความรักที่ทำให้หัวใจหวั่นไหว แต่ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่อัตตาอาจถูกท้าทาย คุณอาจต้องเผชิญกับความไม่เข้าใจ หรือความสัมพันธ์ที่เรียกร้องให้คุณลดเสียงของตัวเองลง เพื่อฟังอีกฝ่ายให้มากขึ้น อย่าประมาทพลังงานของตำแหน่งตรงข้าม เพราะแม้มันดูเหมือนมอบสิ่งดีให้ แต่มันก็สะท้อนเงาที่คุณอาจมองข้าม askzora ขอย้ำเตือนว่า อย่าเพิ่งเชื่อทุกคำชม อย่าเพิ่งฝากใจไว้กับทุกสัญญา อย่าให้ความคาดหวังของผู้อื่น ล้มความมั่นคงของคุณ เดือนนี้จะโชคดีมาก ถ้าคุณไม่ลืมว่า โชคดีกับเติบโต คือสิ่งเดียวกัน เมื่อคุณมีสติ ขอให้ชาวธนูเดินด้วยเท้าที่มั่น ฟังด้วยใจที่เปิดและรักด้วยความกล้าหาญค่ะ เสียงสุดท้ายจากจักรวาลพฤหัสบดี ไม่เคยทำร้ายใคร มันเพียงแต่ขยายทุกสิ่งให้ชัดขึ้น ถ้าเธอมีรอยร้าวมันจะเห็นชัด ถ้าเธอมีพลังฝังอยู่ในใจมันจะเปล่งออกมา เดือนนี้ไม่ใช่คำตัดสิน แต่มันคือช่วงเวลาที่จักรวาลอยากให้เธอ เติบโตอย่างแท้จริง ขอให้ทุกจังหวะหนักหนา กลายเป็นบทเรียนที่งดงาม และขอให้เสียงจากจักรวาลอยู่เคียงเธอเสมอค่ะ